ห้องน้ำบนเครื่องบินเหมือนหรือต่างกันยังไงกับข้างล่างเรามาดูกันค่ะสิ่งที่จะเห็นอย่างแรกเลยคือบนเครื่องเราจะเรียก
ค่ะ
lavatory ข้างล่างเราจะเรียก toilet ค่ะ ถ้าเป็นสีแดง occupy แปลว่ามีคนอยู่รอก่อนนะคะ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ถ้าคุณแม่เดินทางคนเดียวพร้อมกับเด็กสามารถบอกลูกเรือให้ช่วยเปิดโต๊ะให้ได้ค่ะ ใช้งานเสร็จแล้วดูความสะอาดและเก็บขึ้นด้วยนะคะ
ขณะนี้เรากำลังลดระดับเพื่อลงสู่ท่าอากาศยานขุยทาง
เมื่อกี้ใครฟังทันบ้างคะ เป็นเสียงจากบนเครื่องค่ะ ว่าเขากำลังจะลดระดับแล้วนะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับการกดชำระค่ะสำหรับบนเครื่องลำนี้ Airbus ไม่ได้เป็นระบบน้ำวนนะคะ จะเป็นระบบดูดอย่างเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสง่ายมากๆที่ทรัพย์สินของเราจะติดอยู่ที่โถ
เดชะบุญในห้องน้ำจะมีแก้วน้ำกับน้ำร้อนค่ะ ก็ราดได้เลยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าน้ำร้อนบนเครื่องอันนี้ไม่สามารถดื่มได้นะคะ เพื่อความน่ารักของส่วนรวมเมื่อเราเช็ดมือเสร็จแล้วเราใช้ทิชชู่ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะ เช็ดขอบอ่างเช็ดกระจกทุกอย่างให้สำรวจสวยงามแล้วก็ทิ้งไปค่ะ เมื่อคุณอยู่ในห้องน้ำไม่ต้องกังวลว่าจะถูกทิ้งนะคะ สัญญาณหลักๆที่ควรรู้เลยก็คือสัญญาณเดินกลับที่นั่งค่ะแปลว่าเครื่องใกล้จะลงแล้วถ้ามีเหตุฉุกเฉินเปิดประตูไม่ได้
แล้ว
หรือต้องการความช่วยเหลืออื่นใดน้ำตาลตกพอดีก็สามารถกดปุ่มสีฟ้าเรียกน้องแอร์ข้างนอกได้นะคะ มันจะมีเสียงปุ้งหนึ่งทีแล้วก็มีสัญญาณไฟอยู่ด้านนอกค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากเราอยู่บนฟ้าเราไม่สามารถควบคุมลมได้ค่ะ ทุกๆครั้งที่เรานั่งทำธุระก็ขอให้จับแบบนี้ไว้ และอีกอย่างหนึ่งคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก แม้ว่าจะมีที่เขี่ยบุหรี่บนเครื่องแต่เที่ยวบินทั่วไปจะไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ค่ะ พอบนเครื่องเมื่อเกิดเพลิงไหม้จะเป็นอันตรายมากๆ อย่าสูบเลยนะ แม้ว่าคุณจะมีเงินจ่ายค่าปรับ สองพัน เหรียญ แต่ว่ามันอันตรายกับทุกชีวิตบนเครื่องบินเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติอยู่บนเครื่องบินและข้างนอกมันเกิดรั่วขึ้นมาต้องการหน้ากากออกซิเจนบนเครื่องก็มีนะคะ ที่กล่องนี้เลยค่ะ จะมี สอง อันเผื่อคุณแม่มาเข้าห้องน้ำกับลูก ทั้งหมดนี้ก็เป็นการใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินง่ายๆค่ะ หลักๆ คือรักษาความสะอาด รักษากฎนะคะ แล้วก็และรักษาความปลอดภัยของตัวเอง จับที่จับเอาไว้แน่นๆนะคะ ก่อนที่จะออกจากห้องน้ำมีเทคนิคนิดนึงค่ะ ว่าให้เคาะประตูก่อนนะคะ ข้างนอกจะได้รู้ว่าจะมีคนออกมาค่ะ เวลาที่เราเปิดออกไปจะได้ไม่ชนใคร เที่ยวให้สนุกนะคะ